สวัสดีค่ะ วันนี้นั่งรถชมวิว บรรยากาศบ้านนอกเรานะคะ ชนบทค่ะ ตรงนี้ก็เป็นป่าอ้อยนะคะ นี่ก็มะม่วงอะไรของเขาเนาะลูกเยอะเลย นี่ก็มีบ้านอยู่ อยู่ข้างนอกข้างนอกอย่างนี้บรรยากาศดีค่ะ บ้านเขาสร้างใหม่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศ บริสุทธิ์ค่ะ มาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์นะคะ บ้านหลังใหม่ ของใครไม่ทราบนะคะ เราพามาชมค่ะนั่งรถริมทางมาแล้วก็ เอาวิวมาฝากนะคะ บรรยากาศเมื่อคืนฝนตก ตรงนี้ก็มีแต่ป่าอ้อยค่ะ ป่าอ้อยเยอะเลยค่ะ ป่าอ้อยเยอะ อันนี้ก็หลายตอแล้วค่ะ ไม่รู้ตอเท่าไหร่ตอที่สามหรือเปล่า ไม่ค่อยงามแล้วค่ะ ชมบรรยากาศบ้านหนองยาง บ้านหนองยางนะคะ ตำบลไพศาลค่ะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศนะคะ มีรถมาระวังรถนะคะ โอ้ย เชง เชง อันนี้สวนมันค่ะ สวนมันสำปะหลังนะคะ งามงามค่ะ งามงาม บรรยากาศร่มรื่นดีเด้อจ้ะ ป่าอ้อย ป่าอ้อย ข้างทางจะมีแต่ป่าอ้อยนะคะ อันนี้ก็โตที่สี่แล้วมั้งนี่ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ